สวัสดีครับทุกคน ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเป็นพนักงานของกกตกันอยู่ มาทางนี้เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นที่สำคัญมากๆ และมักจะเจอในข้อสอบบ่อยๆ นั่นก็คือเรื่องของบทเฉพาะกาลในกฎหมายกกตนี่แหละครับ บอกเลยว่าถ้าเข้าใจคอนเซปต์ของมันแล้วเนี่ย เก็บแต้มสบายเลย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าอยู่ๆกฎหมายใหม่ประกาศใช้ปึ้ง แล้วทุกอย่างที่เคยทำกันมาตามกฎหมายเก่าต้องหยุดชะงักทันที มันจะวุ่นวายขนาดไหนถูกไหมครับ เอ แล้วใครจะมาทำงานต่อ มันจะเกิดภาวะสูญญากาศหรือเปล่า แล้วพนักงานล่ะ จะเป็นยังไงต่อคำตอบของทุกคำถามที่ว่ามาเนี่ยมันอยู่ในบทเฉพาะกาลนี่เองครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ บทเฉพาะกาลเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพาน เชื่อมต่อระหว่างกฎหมายเก่า กับกฎหมายใหม่นี่แหละครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานขององค์กรมันจะเดินหน้าต่อไปได้แบบไม่มีสะดุด ไม่เกิดช่องว่างขึ้นมาในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งหลักการเรื่องความต่อเนื่องเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกกันเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดว่า พอมีกฎหมายใหม่แล้วเนี่ย แล้วผู้บริหารสูงสุดขององค์กร หรือก็คือคณะกรรมการกกตชุดเดิม เขาจะเป็นยังไงต่อไป มาดูกันครับ คำถามนี้แหละครับคือไฮไลท์เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยมาตรา เจ็ดสิบ เขาเขียนคำตอบเอาไว้ชัดเจนมากๆเลยครับ จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้ สอง เส้นแล้วจำให้แม่นเลยนะครับ ตามมาตรา เจ็ดสิบ เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่ากกตชุดเดิม จะต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีเลยนะ ที่กฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้ แต่แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเก็บของกลับบ้านได้เลยนะครับ กฎหมายเขาเขียนล็อกไว้เลยว่า ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ในฐานะผู้รักษาการไปก่อน เพื่อไม่ให้งานสำคัญมันหยุดชะงักไงครับทำไปจนกว่ากกตชุดใหม่จะเข้ามาทำหน้าที่แทน ถือว่าเป็นการออกแบบกฎหมายที่รอบคอบมากๆครับ ไทม์ไลน์นี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่ากฎหมายกำหนดกรอบเวลาไว้ชัดเจน ไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อเลย พอพรปเริ่มใช้บังคับปุ๊บ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด บอกว่าภายใน ยี่สิบ วัน ต้องได้คณะกรรมการสรรหาแล้ว และมาตรา เจ็ดสิบสอง ก็กำหนดต่อไปอีกว่า ทั้งหมดเนี่ยต้องสรรหากกตชุดใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันแรก ไอ้ตัวเลข ยี่สิบ วันกับ เก้าสิบ วันนี่แหละครับ น่าสนใจมากๆ มีโอกาสเอาไปออกข้อสอบได้เลยนะ ต้องจำไว้เลย สไลด์นี้ทำให้เราเห็นภาพความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ระหว่างตำแหน่งกรรมการกกตซึ่งมาจากการแต่งตั้งทางการเมือง กับตำแหน่งเลขาธิการกกตที่เป็นฝ่ายบริหารมืออาชีพ เห็นไหมครับว่าในขณะที่กกตต้องพ้นตำแหน่งไปตามมาตรา เจ็ดสิบ แต่สำหรับท่านเลขาธิการเนี่ยมาตรา เจ็ดสิบสาม บอกไว้ชัดเจนว่าให้ยังคงเป็นเลขาธิการต่อไปนะ ตราบใดที่ยังมีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายใหม่ นี่แหละครับคือการรักษาความต่อเนื่องในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการเอาไว้ทำให้งานของสำนักงานเดินหน้าต่อได้แบบไม่มีสะดุดเลย เอาละครับทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวคนที่จะไปสอบเป็นพนักงานกกตมากที่สุดแล้ว นั่นก็คือสถานะของตัวสำนักงาน และที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ สถานะของพนักงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูกันครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจำให้ดีและต้องแยกให้ออกนะครับ มาตรา เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเขาระบุแบบชัดเจนและเด็ดขาดเลยว่าให้กรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือกกตจังหวัด เป็นอันพ้นจากตำแหน่งทันทีเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับกรณีของกกตส่วนกลาง หรือพนักงานของสำนักงานที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไปครับ และนี่คือข่าวดีครับ เป็นหัวใจสำคัญสำหรับคนทำงานในองค์กรเลย กฎหมายเขาวางหลักประกันเรื่องความต่อเนื่องไว้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวสำนักงานเองที่มาตรา เจ็ดสิบหก บอกว่าให้โอนมาทั้งองค์กรเลยนะ หรือที่สำคัญที่สุดกับพวกเรา ก็คือพนักงานและลูกจ้างทุกคน มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด บอกว่าให้โอนมาทั้งหมดเหมือนกัน แถมยังได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เหมือนเดิมด้วย นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับบุคลากรขององค์กรมากจริง ๆ แน่นอนว่าพอมีการเปลี่ยนกฎหมายมันก็ต้องมีงานเก่าๆ คดีเก่าๆ ที่ยังทำไม่เสร็จค้างอยู่ใช่ไหมครับ แล้วกฎหมายจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงล่ะ เพื่อไม่ให้งานต้องสะดุดหรือต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด อืม เรามาดูกันครับว่าเขาวางกลไกไว้ยังไง โอ้โห มาตรา เจ็ดสิบแปด นี่คือฉลาดมากเลยนะครับ เพราะเขาวางแนวทางไว้เป็นระบบระเบียบดีมาก สรุปง่ายๆได้ สาม สเต็ปแบบนี้เลยครับ หนึ่ง คือทุกอย่างที่เคยทำมาแล้วภายใต้กฎหมายเก่าเนี่ย ให้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายใหม่ไปเลย ไม่ต้องรื้อทำใหม่ สอง คือส่วนที่ยังทำไม่เสร็จและต้องเดินหน้าต่อ ให้ใช้กระบวนการของกฎหมายใหม่ และสุดท้ายสเต็ปที่ สาม ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาว่าจะทำยังไงดี ให้เป็นอำนาจของกกตชุดใหม่เป็นคนชี้ขาดไปเลย เป็นการแก้ปัญหาที่รัดกุมมากๆทำให้งานมันเดินหน้าต่อไปได้จริงครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของการทบทวนในวันนี้แล้วนะครับ เราจะมารวบตึงทั้งหมดให้เห็นเป็นหลักการสำคัญที่ซ่อนอยู่ในบทเฉพาะกาลเหล่านี้ ซึ่งถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมด และเอาไปปรับใช้กับการตอบข้อสอบได้ดีขึ้นมากเลยครับ ถ้าจะให้กลั่นหัวใจของบทเฉพาะกาลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น สาม หลักการสำคัญนี้แหละครับ หนึ่ง คือความต่อเนื่องเพื่อให้ภารกิจของประเทศเดินต่อไปได้ สอง คือความชัดเจน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าใครต้องทำอะไร และสุดท้ายคือความเป็นธรรม เพื่อดูแลบุคลากรซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กร การที่เราเข้าใจหลักการพวกนี้ จะทำให้เราวิเคราะห์และตอบคำถามได้ลึกซึ้งกว่าการท่องจำมาตราเฉยๆครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวตามที่ระบุไว้ในเหตุผลท้ายพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นแหละครับ นั่นก็คือการทำให้มีกกตที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามรัฐธรรมนูญอย่างสมบูรณ์ บทเฉพาะกาลจึงเป็นเหมือนเครื่องมือชิ้นสำคัญ ที่ทำให้เป้าหมายนี้มันสำเร็จลุล่วงไปได้จริง ๆ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า การที่กฎหมายพยายามออกแบบให้องค์กรสามารถทำงานต่อไปได้อย่างไม่สะดุดเนี่ย มันส่งผลต่อความเชื่อมั่น และความไว้วางใจที่ประชาชนจะมีต่อองค์กรอิสระอย่างกกตของเราได้อย่างไรบ้าง การทำความเข้าใจในมุมนี้ จะทำให้เราเห็นคุณค่าของบทบาทและหน้าที่ของเราในอนาคตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเตรียมตัวสอบนะครับ